สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยเนาะ วันนี้เนาะค่ะก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมสี่นอยนะคะพี่น้องจ๋าก็คือนอยเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี นะคะ อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ยี่สิบกันก่อนเนาะค่อยดูของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อ้าววันที่ยี่สิบนะคะนอยเฉพาะกิจออกสอง สาม แปดนะคะ ล่างเก้าเก้าเนาะ อ่าแอดหลุดไปนะคะ ตารางตัวเด่นสามมา เก้ามานะคะพิเศษนะคะสี่ หนึ่ง แปดนะคะ ล่างสาม สามอ่าแอดก็หลุดไปเช่นกันนะคะส่วนน้อยๆปกตินะคะ สอง สอง หนึ่ง อ่าวิ่งรูดที่สองมานะคะพี่น้องจ๋าดูแอดไม่มีสอง หนึ่งเนาะตารางตัวเด่นสองมานะคะแล้วก็ล่างสอง เก้าเนาะอ่ะสอง เก้ามาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะพี่น้องจ๋า ส่วนใน วี ไอ พี หก หก หนึ่งล่างสอง หนึ่งอ่ะวันนี้มาคู่เดียวนะคะพี่น้องจ๋าต้องกราบขอโทษขออภัย พี เอฟ ซี ด้วยเนาะ แต่ว่าสายวิ่งสายรูดที่สองนะคะ วิ่งรูดที่สองถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดได้สามคู่เลยนะคะพี่น้องจ๋า อ่ะ ไปตามต่อกันของวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าชื่นชอบค่อยตามเนาะไม่ชอบสามารถผ่านได้นะคะ อ่ะฮานอยสูตรมัดรวมนะคะรวมทั้งสี่นอยเนาะ อ่ะก่อนอื่นมาดูตารางตัวเด่นกันตารางแอดก็จะมีสี่ สาม เก้า เก้าหรือหกเนาะ หนึ่ง ห้า แปดนะคะอ่ะสายวิ่งสายรูดเนาะวิ่งรูด สาม หนึ่งนะคะ ฟันที่สามนะฟันที่สามเนาะ ส่วน สามนะคะสามก็จะมีสาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้านะคะ หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ดแอดก็ไม่ได้เรียงให้เนาะพี่น้องจ๋าดู อ่ะทีนี้มาดูแนวทางในชุดกันนะคะ ชุดการแอดก็จะมีสี่ เจ็ด ห้า สามนะคะ ห้าสาม ห้าเก้า เก้าแปดนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ อ่าอย่าลืมสามหนึ่งนะคะสามหนึ่ง ตัวตัวดินเราสามกับหนึ่งก็อย่าลืมสามหนึ่งด้วยนะคะอ่าตัวที่แอดเน้นก็จะมีสามศูนย์ สามหกหรือสามเก้านะคะอ้าวสามเก้าหรือสามหกโอ้ยแอดก็ได้เนาะพี่น้อง อ่าหนึ่งหกหนึ่งเก้านะคะ หนึ่งห้า ส่วนแนวทางในชุดกันนะคะ แอดเน้นไปที่ห้าเก้าหรือ ห้าหก เก้าแปดหรือหกแปด อ่ะ ชื่นชอบค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าโอ้ยเดี๋ยวเขียนหกแปดใหม่ก่อน อ่ะ จดไว้แคปไว้นะคะนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูถ้าชอบค่อยตามนะคะ แอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ